ขั้นตอนและปัจจัยสำคัญต่อการออกแบบระบบรวมรวบรวมน้ำเสียและโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนนะคะ part ที่หนึ่งนะคะ ปัจจัยด้านการวางแผนและการออกแบบเบื้องต้นนะคะ หนึ่งนะคะ ขั้นตอนการดำเนินการ สอง รายงานรายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ สาม การมีส่วนร่วมของประชาชน สี่ การสำรวจและเก็บข้อมูล ห้า ปีเป้าหมายและแผนการแบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆนะคะ หก นะคะ พื้นที่บริการนะคะ เจ็ด ที่ตั้งโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน แปด การคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคต part ที่สองนะคะ ลักษณะน้ำเสียและอัตราการไหลนะคะ เก้า นะคะ อัตราการไหล ขออภัยค่ะ อัตราอัตราการใช้น้ำนะคะ สิบ อัตราการไหลรายวันเฉลี่ยนะคะ สิบเอ็ด อัตราการเกิดน้ำเสียค่ะ สิบสอง อัตราการน้ำรั่วซึมและน้ำไหลเข้าท่อนะคะ สิบสาม การแปรผันของอัตราการไหล สิบสี่ ลักษณะน้ำเสียชุมชน สิบห้า มาตรฐานน้ำทิ้งค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการออกแบบระบบ part ที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง ขั้นตอนการดำเนินการออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสียและโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนหลักนะคะ ได้แก่ หนึ่ง จัดทำแผนในการจัดการน้ำเสียชุมชน เป็นการวางแนวทางระยะยาวนะคะ ควบคุมการใช้ประโยชน์ที่ดินในอนาคตค่ะ กำหนดพื้นที่บริการ จำนวนที่โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำนะคะ และประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสียค่ะ สอง นะคะ การศึกษาความเหมาะสมของโครงการ มุ่งเน้นความความคุ้มค่านะคะ และความเป็นไปได้ในการลงทุนค่ะ ด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ รวมถึงการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อี ไอ เอ ค่ะ สังคม เอส ไอ เอ นะคะ และด้านวิศวกรรมนะคะ Technical ค่ะ สาม นะคะ การออกแบบรายละเอียด รวมถึงการออกแบบรายละเอียดทางวิศวกรรม เขียนแบบแปลน กำหนดกำหนดค่ารายละเอียดนะคะ ของวัสดุอุปกรณ์ และการคำนวณราคานะคะ หนึ่งจุดสี่ นะคะ การก่อสร้าง รวมถึงการประกาศ ประกวดราคานะคะ การพิจารณาข้อเสนอ การก่อสร้างติดตั้งระบบ และการทดสอบประสิทธิภาพนะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ การดำเนินการเดินระบบ รวมถึงการเดินระบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ที พี นะคะ การบำรุงรักษา การจดบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เช่น คุณภาพน้ำ งบประมาณ และประวัติการชำรุดของอุปกรณ์ค่ะ รายงานความเหมาะสมและการมีส่วนร่วมของประชาชน part หนึ่งนะคะ รายงานการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ รายงานนี้มีความสำคัญมากนะคะ เนื่องจากส่งผลต่อการดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะคะ ในระบบระยะยาวนะคะ และเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพนะคะ และงบประมาณในการเดินระบบนะคะ ข้อมูลที่ควรมีในรายงานนะคะ หนึ่งเลยนะคะ บทนำ ความเป็นมา จุดประสงค์ของขอบเขต สอง ข้อมูลพื้นฐานค่ะ กฎหมาย ภูมิประเทศ อากาศ และระบบสาธารณูปโภคนะคะ สาม ข้อมูลประชากรค่ะ อัตราการไหลนะคะ แล้วก็ลักษณะน้ำเสีย มาตรฐานน้ำทิ้งค่ะ อี ไอ เอ นะคะ การประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นงบประมาณการเงินนะคะ และการบริหารโครงการค่ะ ค่ะ สามนะคะ การมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนควรมีส่วนร่วมในการศึกษาความเหมาะสมของโครงการนะคะ แล้วก็การเลือกตั้งที่ตั้งของโครงการค่ะ แล้วก็ขณะก่อสร้างและการเดินระบบนะคะ ประชาชนควรได้รับทราบนะคะ แล้วก็การจ่ายค่าธรรมเนียม เจ้าของโครงการควรจัดสรรงบประมาณสำหรับกิจกรรมประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือค่ะ การสำรวจข้อมูลและพื้นที่บริการ part ที่หนึ่งนะคะ สี่นะคะ การสำรวจและเก็บข้อมูล เพื่อทำความเข้าใจสภสภาพพื้นที่และปัญหาอย่างแท้จริง ควรมีรายละเอียดของข้อมูลที่สำรวจได้แก่ สภาพพื้นที่โครงการและแผนพัฒนาชุมชน กฎหมายที่เกี่ยวข้องและข้อมูลด้านการเงิน ข้อมูลประชากร ปริมาณการใช้น้ำ ข้อมูลฝน ลักษณะน้ำเสีย ข้อมูลที่ตั้งของโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำ หกนะคะ หกนะคะ พื้นที่บริการ พื้นที่บริการ หมายถึงพื้นที่ของชุมชนที่น้ำเสียจะถูกรวบรวมและลำเลียงไปบำบัดนะคะ พื้นที่เป้าหมาย หมายถึงขนาดพื้นที่บริเวณที่กำหนดไว้ในปีเป้าหมายนะคะ ก็ปัจจัยสำคัญในการกำหนดพื้นที่เป้าหมาย แผนการพัฒนาชุมชน แผนผังเมือง แล้วก็แผนการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ และการจัดสรรงบประมาณค่ะ ปีเป้าหมายและการแบ่งการก่อสร้างนะคะ ห้า ปีเป้าหมายและการแบ่งการก่อสร้างเป็นช่วงๆ ปีเป้าหมายในอนาคตนะคะ ที่ระบบยังครอบครอง ขออภัยค่ะ ที่ระบบยังคงรองรับอัตราไหลและบริปริมาณสารมลพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไม่เท่ากับอายุการใช้งานของวัสดุค่ะ การออกแบบให้รองรับถึงปีเป้าหมายในครั้งเดียวอาจต้องใช้งบประมาณสูงและทำให้ระบบทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพในช่วงแรกค่ะ ค่าแนะนำปีเป้าหมายของคุณของโครงการเท่ากับ ยี่สิบ ปีนะคะ ปีเป้าหมายของระบบเท่ากับรวมรวบรวมระบบน้ำเสียควรมากกว่าโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำนะคะ เช่นท่อระบายหลักควรเป็น สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ การแบ่งกะการแบ่งการก่อสร้างประเทศไทยแนะนำให้แบ่งการก่อสร้างออกเป็นช่วงๆนะคะ โดยช่วงละประมาณ ห้าถึงสิบ ปีค่ะ ที่ตั้งปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนนะคะ เจ็ด ที่ตั้งปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชน หลักเกณฑ์การพิจารณานะคะ ควรตั้งอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดน้ำเสียและแหล่งรับน้ำทิ้งค่ะ เพื่อลดระยะท่อและสถานีสูงนะคะ สถานีสูบค่ะ ขออภัย ควรมีระดับพื้นต่ำกว่าพื้นที่ชุมชนนะคะ เพื่อใช้แรงโน้มถ่วงในการรวบรวมน้ำนะคะ จุดระบายน้ำทิ้งนะคะ ควรอยู่ท้ายน้ำของชุมชนนะคะ และไม่ควรอยู่ก่อนจุดจุดสูบน้ำดิบนะคะสำหรับผลิตน้ำประปาค่ะ ควรอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมนะคะ และมีถนนเข้าถึงได้สะดวกค่ะ พื้นที่นะคะ ต้องมากพอสำหรับการขยายระบบถึงจะถึงปีเป้าหมายนะคะ ระบบบ่อปรับเสถียรนะคะ ต้องการพื้นที่ประมาณ สาม ตารางเมตรต่อคนนะคะสำหรับ บี โอ ดี มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ คำแนะนำในประเทศไทยคือควรมีพื้นที่ว่างมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด และมีเขตกันชนระหว่างหน่วยบำบัดกับรั้วมากกว่า สิบห้า เมตรนะคะ ควรอยู่ ควรเลือกกระบวนการปรับปรุงที่หลีกเลี่ยงการหมักและกลิ่นนะคะ การคาดการณ์จำนวนประชากรนะคะ การคาดการณ์จำนวนประชากรในอนาคตนะคะ การคาดการณ์มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากอัตราการไหลน้ำมีความสัมพันธ์โดยตรงกับจำนวนประชากรและอัตรา อัตราการไหลเฉลี่ยนะคะ แหล่งข้อมูลด้านประชากรนะคะ สำนักงานการทะเบียนราษฎรนะคะ กรมปกครอง สำนักงานสถิติแห่งชาติ จัดทำสำมะโนประชากรทุก สิบ ปี วิธีการคาดการณ์จำนวนประชากรตามหลักสถิติ วิธีเติบ วิธีโตแบบเลขคณิตนะคะ เหมาะสำหรับการคาดการณ์สั้นๆ หนึ่งถึงห้า ปีนะคะ วิธีโตแบบเรขาคณิตนะคะ เหมาะสำหรับชุมชนที่มีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เช่น แหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่นะคะ วิธีการโตแบบชะลอนะคะ เหมาะสำหรับชุมชนที่พัฒนามากแล้วค่ะ หรือใกล้ถึงจุดอิ่มตัว วิธีโตแบบเส้นโค้งรูป เอส นะคะ เหมาะสำหรับการคาดการณ์ ขออภัยค่ะ การคาดการณ์ในระยะยาวจนถึงระดับที่เมืองหยุดโตหรือถึงจุดอิ่มตัวค่ะ วิธีการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับเมืองอื่น มีลักษณะใกล้เคียงกัน วิธีเปรียบเทียบสัดส่วน สมมติว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงประชากรในพื้นที่ย่อยขนาด ขออภัยค่ะ ย่อยใกล้เคียงกับพื้นที่ระดับสูง เช่น ระดับจังหวัดนะคะ ลักษณะน้ำเสียและมาตรฐานน้ำทิ้งนะคะ วิธีการกำหนดลักษณะน้ำเสียนะคะ หนึ่ง สุ่มเก็บตัวอย่าง เก็บแบบผสมรวบรวม เพื่อให้ได้ตัวแทนน้ำเสียชุมชนที่แท้จริงนะคะ ควรตรวจสอบ ที เค เอ็น และคลอไรด์เพื่อดูดูว่าถูกเจือจางด้วยน้ำใต้ดินหรือไม่ สอง การอ้างอิงข้อมูลจากทุติยภูมินะคะ รวบรวมจากเอกสารทางวิชาการหรือผลจากการตรวจวิเคราะห์ในอดีต ลักษณะน้ำเสียชุมชนของไทยมีมักมีความเข้มข้นต่ำเมื่อเทียบกับต่างประเทศนะคะ เช่น บี โอ ดี ค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบสาม มิลลิกรัม per ลิตร จากท่อระบายเดิมนะคะ มาตรฐานน้ำทิ้งนะคะ อ้างอิงจากประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องกำหนดมาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนรวมของชุมชนค่ะ ตัวอย่างค่ามาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้ง พี เอช ห้าจุดห้าถึงเก้า นะคะ บี โอ ดี เอ่อ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ มิลลิกรัม per ลิตรนะคะ เอส เอส นะคะ มากน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ มิลลิกรัม per ลิตรนะคะ Total Nitrogen นะคะ มากกว่า เอ้ย น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ มิลลิกรัม per per ลิตรนะคะ Total Phosphorus นะคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง มิลลิกรัมค่ะ